ความพยาบาท นิยายแปลเรื่องแรกของไทย ผู้แต่งใช้นามปากกาว่าแม่วัน เป็นพระนามแฝงแรกของไทย พระยาสุรินทรราชา วงเล็บนกยูงวิเศษกุล มีนามเดิมว่านกยูงวิเศษกุล อดีตอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลข เป็นผู้แปลนวนิยายเรื่องความพยาบาท จากเรื่องเวนเดตต้าของมารีคอเรลลี่ ใช้นามปากกาว่าแม่วัน ถือเป็นนิยายแปลเล่มแรกของไทย ประวัติผู้แต่ง พระยาสุรินทรราชา เดิมมีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงอภิรักษ์ราชฤทธิ์ เป็นมหาดเล็กข้าหลวงเดิมในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมไปรษณีย์และโทรเลข ได้เลื่อนเป็นพระยาสุรินทรราชา ก่อนจะถูกปลดออกจากประจำการ รับพระราชทานบำนาญเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2475 สมรสกับคุณหญิงเนื่องสุรินทรราชา มีธิดา 4 คน ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 สิริอายุได้ 62 ปี ความเป็นมา ความเป็นมาของการประพันธ์ ความพยาบาทเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนวนิยายที่จบสมบูรณ์เรื่องแรกของไทย และนวนิยายแปลเรื่องแรกของไทยอีกด้วย ความพยาบาทฉบับภาษาอังกฤษมีชื่อเต็มว่า Vendetta or the Story of the One Forgotten เป็นนวนิยายที่แต่งขึ้นโดยนักประพันธ์สตรีชื่อแมรี่คอเรลลี่ พระยาสุรินทรราชาหรือใช้นามปากกาว่าแม่วัน แปลเรื่องนี้ด้วยภาษาสมัยใหม่ไพเราะ ได้อรรถรส ได้อารมณ์สะเทือนใจอย่างดีเยี่ยม แต่ท่านตัดรายละเอียดที่ท่านอาจจะเห็นว่าไม่จำเป็นต่อสังคมไทยในยุคนั้นออกเสีย ส่วนที่ท่านตัดออกคือเนื้อหาที่สะท้อนสังคมและวิจารณ์สังคมอังกฤษ อันเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของการประพันธ์นวนิยายเรื่องนี้ครับ ตัวละครหลักมีดังนี้ครับ 1 คือเคานต์ฟิลิปโปโรมานี 2 คือนีน่า 3 คือกิโดเฟอร์รารี่ และ 4 คือคอนเตเซซาเรโอลิวาครับผม โครงเรื่อง เป็นเรื่องที่สมมุติว่าเกิดในเมืองเนเปิลประเทศอิตาลี โดยคอเรลลี่ได้อ้างเป็นคำนำซึ่งไม่มีในฉบับแปลของแม่วันนะครับ ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีที่มามาจากเหตุการณ์จริง สมัยเกิดโรคระบาดในปีพุทธศักราช 2427 แต่ว่าเมื่ออ่านแล้วจะเห็นว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องชิงรักหักสวัสดิ์ของชาวอิตาเลียนเลือดร้อนก็จริง โดยมีส่วนประกอบคือบทวิพากษ์วิจารณ์สังคมที่แทรกอยู่เป็นระยะๆ นั่นคือทัศนคติของคอเรลลี่ที่มีต่อสังคมชั้นสูงของอังกฤษ ไม่ใช่สังคมของอิตาเลียนครับผม เนื้อเรื่องเป็นการเล่าเรื่องของเคานต์ฟิลิปโรมานี ซึ่งเป็นขุนนางที่ได้ชื่อว่ามีน้ำใจและอัธยาศัยดีและร่ำรวย มีภรรยาชื่อนีน่า เป็นลูกของขุนนางชาวฟลอเรนซ์ผู้สิ้นเนื้อประดาตัวเพราะการพนัน เขาโรมานีมีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่ากิโดเฟอร์รารี ฉากเกิดในเมืองเนเปิลประเทศอิตาลีในปีคริสตศักราช 1884 มีอหิวาตกโรคระบาดอย่างหนัก เขาโรมานีเนี่ยครับได้พบผู้ป่วยขณะที่เขากำลังจะออกมาเดินเล่น และพยายามหาทางช่วยเหลือโดยไม่รังเกียจ จนในที่สุดเขาก็ได้เป็นลมและล้มหมดสติไป แต่ผู้คนเข้าใจผิดว่าเขาติดโรคร้ายและถึงแก่ความตายไปแล้ว จึงได้นำเขาไปฝังที่สุสานของตระกูล ในคืนนั้นเขาโรมานีก็ได้ฟื้นขึ้นและหาทางออกจากสุสาน แต่ระหว่างที่หาทางออกจากสุสานเนี่ยเขาก็ได้พบหีบสมบัติที่มีค่ามากมายมหาศาล ซึ่งพวกโจรแอบเอามาซ่อนไว้ โรมานี่ตั้งใจจะรีบกลับไปให้ภรรยาประหลาดใจ แต่เมื่อมาถึงที่พักของตน ก็เห็นภาพภรรยาของตนกำลังพลอดรักกับกิโดเฟอร์รารี่อยู่ เขาจึงล้มเลิกความตั้งใจที่จะแสดงตัว และหาทางแก้แค้นแทนนะครับ โดยใช้สมบัติของโจรที่ได้จากสุสานเนี่ยติดสินบนหนังสือพิมพ์ และปล่อยข่าวว่าเขาเป็นชายที่ร่ำรวยมีตระกูล ชื่อคอนเตซิซาเล่โอลิวาและได้ทำทีว่าเคยสนิทสนมกับพ่อของโรมานี่มาก่อน และแวะมาเยี่ยมเยียน จนในที่สุดกิโดเฟอร์รารี่ก็เชื่อใจและนับถือนะครับ ส่วนนีน่าภรรยาของตนนั้นเมื่อเห็นว่าโอลิวาเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยมหาศาล ก็หวังที่จะแต่งงานด้วย และเอาใจออกห่างเฟอร์รารี่ในที่สุดนะครับ ในที่สุดโรมานี่ก็ฆ่าเฟอร์รารี่ตาย โดยทำให้เฟอร์รารี่นะครับคิดว่าโอลิวาเนี่ยทรยศหักหลัง คิดจะแย่งนีน่าไปจากตน จึงต่อสู้กันโดยมีเพื่อนๆเป็นพยาน แต่ก่อนตายนะครับเฟอร์รารี่ก็ได้รู้ความจริงว่าโอลิวาเนี่ยก็คือเขาโรมานี่ที่ปลอมตัวมา จากนั้นโรมานี่ก็ทำให้นีน่าตายใจนะครับและคิดว่าตนเองจะแต่งงานด้วย และแก้แค้นด้วยการนำไปฝังที่สุสานทั้งเป็น เช่นเดียวกับที่ตัวเองเคยประสบ พร้อมกับเปิดเผยความจริงนะครับให้นีน่าได้รับรู้ ขณะเดียวกันโรมานี่ก็ยกทรัพย์สมบัตินะครับให้กับผู้ที่จงรักภักดีต่อตนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เดินทางไปที่อเมริกาใต้ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างชาวไร่ชาวนาที่ไม่มีใครรู้จักครับผม คุณค่าด้านเนื้อหา ได้รับรู้ถึงวิถีชีวิตความคิดและค่านิยมต่างๆ ในอังกฤษในสมัยนั้น ในเนื้อหามีการสะท้อนถึงคติคำสอนต่างๆของผู้หญิง และค่านิยมที่มีต่อผู้หญิงในสมัยก่อน รวมถึงความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจและความเชื่อทางด้านศาสนา คุณค่าด้านวรรณศิลป์ 1. มีการใช้อุปมาโวหารตัวอย่างเช่น การเปรียบเทียบความงามของเขาโรมานีดังข้อความที่ว่า ในชั่วพริบตาเดียวนั้น ความงามปรากฏแก่จักษุข้าพเจ้า หน้าหน้าหนึ่ง หน้านั้นได้งามเปล่งประดุจดวงดาวแปล่งออกมาจากก้อนเมฆแห่งผล หน้าหน้านั้นที่มีแก้ม อันเปล่งประดุจผลมะปราง งามบริบูรณ์หาที่ตำหนิไม่ได้ ดวงตาทั้งสองข้าง วาวและดำดุจมณีนิล การเปรียบเทียบอหิวาตกโรคดังข้อความที่ว่า ในขณะที่อหิวาตกโรคเป็นประดุจเคียวอันคมอยู่กลางนาข้าวที่สุกแล้ว เกี่ยวเอาชาวเมืองที่นับถือความสกปรกเป็นสรณะไปด้วยเป็นร้อยพัน 2. สาธกโวหาร ตอนที่ฟาบิโอกล่าวถึงหลักความจริงของเพื่อนแท้ดังข้อความที่ว่า เพื่อนที่ไหนให้ไปหาทั้งโลก เมื่อขัดสนจะกอบโกยเอาเงินทองมาให้เป็นหนักเป็นหนา ก็เห็นว่าจะไม่มี 3. เทศนาโวหาร ตอนที่ฟาบิโอกล่าวถึงเรื่องราวของตนและเพื่อนพ้องดังข้อความที่ว่า ในโลกมนุษย์นี้มนุษย์คนใดให้ดีเพียงใดก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขอยู่อย่างยั่งยืนได้ เพราะเคราะห์ย่อมเข้าเสวยอายุเปลี่ยนเวรอยู่เสมอ 4. อุปลักษณ์ การเปรียบเทียบด้วยการกล่าวว่าสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่ง เป็นการเปรียบเทียบที่ไม่กล่าวตรงๆ ใช้หลักการกล่าวเป็นนัยให้เข้าใจเองดังข้อความที่ว่า เลือดของเราไม่เย็นดั่งชาวอังกฤษ หากแล่นเร็วและแผ่กระจายไปตามเส้นเลือด ด้วยความอบอุ่นเหมือนเหล้าองุ่นและแสงแดด ไม่จำเป็นต้องถูกกระตุ้นด้วยมโนภาพใดๆทั้งสิ้น คุณค่าด้านสังคม 1 คือ ศาสนา ในเรื่องมีการกล่าวถึงศาสนาคริสต์มีการพูดถึงพิธีกรรมและวันสำคัญของศาสนา 2 คือการนับถือภูตผีดังข้อความที่ว่า ในเรื่องที่ช่วยพลเมืองในคราวอับจนใหญ่นั้นยังฝังอยู่ในหัวใจของพวกคนแก่คงเรียนอยู่เป็นเนืองนิตย์ พวกเนียโปลิตันกลัวความตายถือผีถือสาง และรักตัวของตัวเองเป็นอย่างยิ่ง เรื่องค่านิยมจะแสดงให้เห็นถึงสังคมของผู้หญิงอังกฤษในสมัยวิกตอเรียน มีอาชีพที่สุภาพสตรีทำได้ก็คืออาชีพครูประจำบ้าน ต่อไปก็คือครอบครัว คือคนแก่ชาวตะวันตกมักจะไม่มีลูกหลานมาดูแลเหมือนกับคนไทยครับผม ต่อไปคือการทำพิธีฝังศพ ดังข้อความที่ว่า ท่านบาทหลวงที่มีพระเดชพระคุณองค์นั้นอีกแล้ว ท่านสมเพชว่าจะฝังข้าพเจ้าเปล่าๆ ดูจะมิเป็นการบังควร ต้องมีของในศาสนา เป็นสิ่งที่นำไปสู่ที่ชอบด้วย บางทีเมื่อสวดมนต์ส่งพรวิญญาณของข้าพเจ้าแล้ว ท่านจะเอาไม้กางเขนนั้นวางลงบนอก แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องทางด้านพิธีฝังศพนะครับ